กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
อ่ะสวัสดีสวัสดีครับทุกคนครับอันนี้เราอยู่ในเกม Amazing Salesman นะครับ คือเกมเนี้ยผมเจอใน itch dot io เกมมันเป็นแนว Horror มันเป็น Indie Horror คือผมก็มาครับเรามาเริ่มเล่นกันเลย Starting แป๊บทำไมทำไมทำไมมันไม่มีเสียงวะ อ๋อโถไอ้ยมันคือมันคือมันไม่มีดนตรีเว้ยโอเค I finally got home from work. There doesn't seem to be anything to eat at home. I should go to the store. ที่บ้านเอ่อฉันกลับมาจากทำงาน และเหมือนที่บ้านฉันไม่มีอะไรกินเลย ฉันว่าฉันต้องไปหาอะไรกินที่ร้านขายของ โอเค โอเค Grocery เฮ้ยคือแบบจะไม่แบบไม่มีแบบว่าดนตรีนิดนึงเลยเหรอแบบไม่มีดนตรีเลยเหรอเดินสำรวจไปพุดดิ้งเหรอเนี่ยพุดดิ้งโอเคพิซซ่าโอเคสวัสดีผมต้องการที่จะซื้อพิซซ่าสวัสดีตอนเย็นครับคุณผู้ชายอ่าสิบดอลลาร์ครับโอเคครับขอบคุณสำหรับ <coughs> ไม่มีเสียงใช่ไหมขอบคุณสำหรับการบริการครับเอ่อ enjoy ครับ enjoy your uh, your dinner อ๋อคุณเหมือนกันครับเดี๋ยวคุยต่อก่อนมันคุยเหมือนเดิมนี่หว่าคิดว่าคุยแบบมากกว่านี้ได้คือถ้าอ่าเดี๋ยวลองเดินตามทางนี้ไปก่อนเดี๋ยวลองเดินตามทางนี้ไปก่อนแต่ละแวกนี้มันไม่มีบ้านเลยนะละแวกนี้คือแบบมันไม่มีบ้านเลยเนี่ยโอ้เกมเงียบมากอ่ะเฮ้ยแป๊บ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 เฮ้ยพิซซ่าลอยได้เว้ยเฮ้ยพิซซ่าลอยได้โอ้ my god โอ้ my god พิซซ่าลอยได้ไอ้บ้าพิซซ่าลอยได้เฮ้ยพิซซ่าลอยได้ทำไมถึงทำไมเราถึงไม่มีเงาหรือที่จริงเราอาจจะตายไปแล้วที่จริงเราอาจจะเป็นวิญญาณ โอเคปึ๊บวางพิซซ่า โอเควางพิซซ่า โอเคเปิดประตูยังอื่นไม่ได้เลย คือทางอื่นไม่ได้ นะครับเด็กๆ ก่อนที่เรานั้นจะรับประทานอาหารทุกครั้ง เราต้องล้างมือก่อนนะครับ อ่ากดเปิดก๊อกไม่ได้ สงสัยไม่ได้จ่ายค่าน้ำ ปิดไฟได้ โอเค เอออ้าวอ้าว กูยังไม่ทันอีไออิตาลากิมัสเลย แม่งไฟดับแล้ว เอาแต่อ้าวแต่ออกไปข้างนอกได้นี่ เอ้ยแต่เรื่องที่จะออกข้างนอกได้ อ่ะ กูกูกูตามเรื่องก่อน เหี้ย What the fuck going on man? What the fuck going on? นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ชาย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่ชาย โอ้ my god พี่ชายร่างสูงโปร่งเหลือเกิน หน้าทะนุถนอม คุณเป็นใคร ผมคือคุณ คุณหมายความว่ายังไง คุณจะเป็นผมได้ยังไง โอเค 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 ว่าแต่ฟ้าเมื่อกี้เราละเมอตดเหรอ สงสัยแบบว่า เออ แบบไอ้นี่ไง ความดันขึ้น แดกพิซซ่า ปิดไฟ ปิดไฟ เออ นอน นอนต้องปิดไฟ sleeping Put the dirty Randy in the water อ่ะแต่แต่ข้างนอกยังมืดอยู่เลยนะ ไม่นอนให้เต็มอิ่มกันเหรอ โอเค ชื่อชื่อชื่ออย่างนี้มั้ง โอเค ฮะ มึงจะไปที่สตออีกเหรอ คือยังไง คือมึงหิวกลางดึก มึงเลยตื่น มึงเลยตื่นมาหาของกิน หรือว่ายังไง อ่ะ ไป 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 ถ้ามึงหิวกูก็จัดให้ ไปเลย let's go
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
อ้าวพี่ชายหายไป พี่ชายหายไปไหน
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
พี่ชาย พี่ชายหายไปไหน อ้าวพิซซ่าไม่มี พี่ชายเฮียโถโถ เฮ้ยร้านมันปิดแล้วนะไปเฮียผมผมอยู่นี่เฮียเมื่อกี้ผมไม่เห็นเฮียทำไมอะครับ มันเกิดอะไรขึ้น คนขาย ไม่ได้มาทำงาน น่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา โอเคครับ เดี๋ยวผมกลับแล้วเดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยมานะครับ เฮีย เฮียหน้าเหมือนพี่น้อยเลย โอ้พี่ชายที่เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ คนขายหาย และภาพก็มืดไป เกิดเอ้ยจะโทรเราลองกลับเข้าไปในร้านได้ไหม กลับกลับเข้าไปในร้าน อ้าวเฮียเฮียก็ยังอยู่นี่ โอ้ my god พี่ชาย ตัวสูงจังเลย นี่แล้วก็หายไปละโอ้ไม่นะพี่ชาย คนขายมานอนตายหน้าบ้านฉัน เราลองดูอย่างอื่นดิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ่อ มันน่าจะเกี่ยวข้องกันในห้องนี้ แหม คุณต้อง ปัดกวาดเช็ดถูใหม่เนี่ย แหม น้ำแดงหกเต็มเลย กินยังไงเนี่ย โอ้ my god พี่ชายเกิดอะไรขึ้น พี่ชาย ผมชื่อบ๊อบ ผมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผมเป็น น่าจะเป็นโรคอย่างหนึ่งนะที่ผมขึ้น search มาให้ ผมพยายามที่จะมีชีวิต ผม ผมคิดว่าผมจะฆ่า สตอร์ I can't tell reality from illusion ผมไม่สามารถอธิบาย และคืนนี้ วันที่ ยี่สิบ เดือน เก้า สองพันสิบหก ผมจะ kill myself หรือว่า